สำหรับวันนี้ตอนที่สี่ The Great จะมานำเสนอการบอทนะฮะ หรือ Auto Player นะฮะ ตอนแรกเข้าไปเซตค่าตรงกลยุทธ์ก่อนนะฮะ อันบนคือจะเจอทุกห้าวิอ่ะ เราก็ติ๊กเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปปิดทีหลังได้นะฮะ ติ๊กไว้ชัวร์ก่อน ลองลงมาอันที่สองคือรับปาร์ตี้นะฮะ ก็รับอัตโนมัติไปนะฮะ ตรงนี้ก็คือให้ตายอีกครั้งจะออฟไลน์นะฮะ ครั้งเดียวพอนะฮะ ตรงนี้คือไอเทมที่ใช้ต่อเนื่องนะฮะ ก็ใส่พวกคูณสองอะไรไป ต่อไปเดี๋ยวไปดูกันที่การรบนะฮะ ข้างบนคือตอนพักรบเราจะเติม ไอ พี ตอนเลือดมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็เลือก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเลือด ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเติมทันทีนะฮะ ทั้ง เอช พี ทั้ง เอ็ม พี นะฮะ อ่า ต่อมาคือโจมตีเป้าหมายแบบไหน ผมก็เลือก เอช พี น้อยสุดอะรุมฆ่าไง รุมกากรุมกากนะฮะ ตรงนี้ก็คือเติม เอช พี ให้ตัวเองและขุนพล หรือจะเลือกให้ตัวเองคนเดียวก็ได้นะฮะ ให้เลือดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วผมจะให้สั่งให้มันใช้พวกยาตามนี้ ข้างล่างนี่คือ เอ็ม พี ฮะ เลือก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองดี เพราะถ้าเลือกสูงๆเนี่ย บางทีมันก็จะเติมแต่ยาไม่ยอมสู้นะฮะ เลือกต่ำๆไว้ให้มันเน้นฟันแหลกไปก่อน ตรงนี้ไม่ต้องไปติ๊กอะไรมันนะฮะ ตรงนี้เรียกนี่คืออะไรไม่รู้ ตรงนี้ถ้าเกิดไปติ๊กเนี่ย พอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย มันจะป้องกันอย่างเดียวมันจะไม่ฟันนะฮะ มันก็ไม่จบไม่สิ้นสักที มันยืนป้องกันอยู่งั้นไม่เอานะฮะ ตรงนี้ก็คือ skill ที่เราจะใช้ จะให้ bot ใช้ เราก็ดึงมาเลยฮะ ดึงจาก skill มาใส่เป็น shortcut ไว้ ของขุนพลไม่ได้นะฮะ ของเราได้อย่างเดียวนะ ขุนพลเซตไม่ได้ กดบันทึก เสร็จแล้วก็กดเริ่มต้น ก็เสร็จแล้ว เราก็ย่อไป มันจะเหลือเป็นหน้าต่างหมูเขียวเล็กๆงี้นะฮะ เออ ลืมบอกไปการบอทเนี่ย กด E ออกมานะครับ หรือ Control E เอ้ย Alternate E ไม่รู้ ตอนนี้เราปิดไปก่อน ปิดทั้งสองอย่าง อย่างอัน อย่างแรกตรงนี้คือบอทนะฮะ ไอ้ตรงรูปดาบอันเล็กๆก็คือไอ้ auto เจอห้าวิอ่ะ ก็อ่าลองเปิดแล้ว ลองวิ่ง วิ่งไปดู วิ่งไปตรงที่กะว่าจะมีศัตรู ก็เจอทันทีนะฮะ ห้าวิ ในเมืองจะไม่ได้นะครับ ได้แต่ตรงที่ ในเมืองก็อาจจะได้ตรงที่มันมีศัตรูยืนน่ะ ตรงไหนมีศัตรูยืนก็จัด เปิดได้เลยนะฮะ นี่ก็คือสู้ตามที่เราเซตไว้นะฮะ ใช้ skill ก่อนเลย จบไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวรอห้าวิ เดี๋ยวเจออีก ไม่ต้องเดินไปไหนเลยนะฮะ ยืนอยู่กับที่แล้วหลับไปเลยนะฮะ ตื่นมา โอ้โห เลเวลบานไอ้ซ่า เน้นๆคือของนะฮะ เอาไปขายได้แบบ ตื่นมาทีนึง เก้าพันน่ะ หมื่นนึงอ่ะ ขายของอ่ะ ท่านประธานเน้นมากนะฮะ ขอบอก ถ้าฟันเมดฟันกุนซือท่านประธานจะโหดสุดในโลกนะฮะ อือหือ อือหือ นี่ไงกุนซือ นี่ไง โดนไป ร้อยหกสิบเอ็ด อ่าลองปิดดู เวลาวิ่งก็จะไม่เจอศัตรูนะฮะ นอกจากไอ้ตัวที่มันวิ่งมาชนเราเราก็ต้องสู้นะ แต่ถ้าตัวธรรมดาเนี่ย วิ่งไปเถอะไม่เจอหรอกถ้าเราปิดไอ้ห้าวิอ่ะ แต่บอทผมยังเปิดอยู่นะ คือถ้าเจอปุ๊บก็จะสู้แบบ auto แต่จะไม่เจอทุกห้าวิ เพราะเราปิดไว้แล้ว วิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เวลาทำ quest ก็อย่างเงี้ยนะฮะ เวลาวิ่ง quest ก็ อย่างเงี้ยจะได้ไม่เสียเวลาปิดไอ้ห้าวิไว้ แต่ถ้าเจอก็สั่งมันบอท กว่าจะวิ่งไปถึง quest นี่ก็กินข้าวเสร็จไปมื้อนึงนะฮะ บอทไปแล้วเจ็ดแปดดอก อ่ะลองเปิดดูซิห้าวิเจอทันทีนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องทำหาอะไรเลยนะฮะ ปล่อยแม่งสู้ไปเองอย่างนั้น กลยุทธ์รุมกากนะฮะ โจมตีตัวที่เลือดน้อยก่อน ก็อาจจะเปลือง skill นิดหน่อย แต่เอาชัวร์นะฮะ เดินเดินอยู่ก็เจอนะฮะ ไอ้ห้าวิเนี่ย ปิดละ ตายอย่างรวดเร็ว ดูตูยังไม่ทันรู้ตัวเลย ก็วันนี้ก็จบ <coughs> การรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตอนสี่จะนำเสนอของใหม่กว่านี้นะฮะ สวัสดีครับ